สวัสดีครับ เจอกันคลิปนี้ก็ ไม่ได้มาทดสอบยิงอะไรนะครับ แต่จะมา พูดหรือแนะนำเกี่ยวกับ การขอใบอนุญาตซื้อ ปืนอัดลมนะครับ ครับสำหรับการขออนุญาตซื้อปืนอัดลม ก็ขั้นตอนทุกอย่างก็ เหมือนกับขอ ซื้อปืน ประเภทพวกดินขับเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่ ขั้นตอนแรกเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอครับที่ว่าการอำเภอ เขาแนะนำให้มาที่นี่ครับก็คือฝ่ายปกครอง ฝ่ายแผนกฝ่ายปกครองนะครับของอำเภอ ก็ ต้องมาที่นี่ก่อนแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาจะ ให้ใบ ไปให้ทางกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านครับไปเซ็นรับรองแล้วก็ให้แนะนำให้ เตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ตัวจริงพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ส่วนใบนี้ทาง อำเภอเขาให้มา ไปให้ กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้นะครับเซ็นรับรองความประพฤติ แล้วก็แนบกับ สำเนาบัตร กำนันนะครับบัตรประจำตัวกำนัน พร้อมกับพวก statement ต่างๆนานาครับ statement บัญชีธนาคารแล้วก็ สำเนาพวกโฉนดที่ดินอะไรพวกนี้ครับพร้อม ก๊อปปี้พร้อมตัวจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วครับ ผลจะออกมาเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดู โอเคครับ ยื่นเรื่องคำขอใบป.3 ไว้ที่อำเภอแล้วนะครับตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ที่อำเภอเขาก็ ให้ซองขาวมา เพื่อที่จะไปยื่นต่อที่ โรงพักนะครับเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ตรวจสอบ ประวัติว่ามีประวัติไม่ดีอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับประวัติพวกอาชญากรรมนะครับ หลังจากนั้นทางโรงพักเขาก็จะส่งเรื่องกลับมาที่ อำเภอเองนะครับ ขั้นตอนจากนี้ไปผมก็คือรอรับโทรศัพท์อย่างเดียว ว่า เจ้านายเขาจะ อนุญาตหรือเปล่านะครับสำหรับ ใบป.3 โอเคครับไว้คุยกัน ขั้นตอนต่อไปครับ ครับจากวันนั้น จน มาถึงวันเนี้ยก็ ใช้เวลาประมาณ2เดือนกว่านะครับก็คือผมยื่นเรื่องไว้ วันที่4ตุลาคมนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เขาเรียกว่าใบป.3 ครับคือใบ ให้ซื้ออนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนนะครับ ก็ นับเวลาก็รวมๆก็ประมาณ2เดือนกว่านะครับวันนี้วันที่21ธันวาคม วันที่ขอก็คือวันที่4ตุลาคมนะครับก็ประมาณ2เดือนกว่าๆเกือบๆ3เดือนนะครับ ถามว่ามันนานอยู่ที่ขั้นตอนไหนสำหรับ ที่ผมขอแล้วเนี่ยคือมันไปช้าและนานอยู่ที่ ขั้นตอนที่ตรวจสอบลายนิ้วมือครับก็คือตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ เดือนครึ่งถึง2เดือนก็คือประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียด ที่ระบุลงไปใน ใบป.3 ก่อนสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตปิดบังชื่อที่อยู่แล้วกันนะครับก็ ให้ดูข้อมูลเบื้องต้น เฉยๆ เขาจะอนุญาตใบป.3 เนี่ยมี อายุแค่6เดือนนะครับ ถ้าหมดก็ไม่รู้น่าจะต่อได้อยู่มั้งครับถ้าซื้อไม่ทันภายใน6เดือน ก็คือชนิดขนาดจำนวน อะไรพวกเนี้ยก็ระบุเป็น ปืนยาว ชนิดเดี่ยวอัดลม ขนาด.22นะครับจำนวน1กระบอก ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปติดต่อนายทะเบียนเนี่ยเราต้อง คุยกับร้านปืนให้ดีก่อนนะครับว่า ปืนร้านเขาน่ะโควต้าปืนจากไหน ก็คืออันนี้ เป็นร้านปืนที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าโควต้าปืนเขาเป็น อยู่ที่จังหวัดชลบุรี คือเราต้องคุยกับ นายห้างก่อนคุยกับทางร้านปืนให้ ชัดเจนก่อนว่าโควต้ามาจากไหนไม่งั้น จะมีปัญหาเวลาตอนใบออกมาแล้วไปซื้อ อาจจะได้วิ่งกลับมาให้ทางอำเภอแก้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ ค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปก็5 บาทถ้วนนะครับ ถามว่าปืนอัดลมราคาขนาดนี้นี่ทำไม เล่น.22 LR อะไรพวกนั้นไม่ดีกว่าหรือ ตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นความชอบแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ปืนอัดลมทะเบียนนี่อาจจะแพงกว่าพวก ดินขับ.22อะไรพวกนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ซื้อมาเล่นนะครับเพราะว่าใจมันรักนะครับ ใบป.3 นี่เขาจะออกสำเนามาทั้งหมด3ฉบับนะครับ ก็คือทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้เรามา2ฉบับเพื่อที่จะไปซื้อ ปืนที่ร้านปืนที่เราคุยกันไว้นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไว้ด้วย1ใบ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับว่าผมจะได้ ปืนอัดลม รุ่นไหนมาครอบครองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมา อันบ็อก ปืนอัดลมกระบอกใหม่ที่ผมจะไปซื้อนะครับก็ รอดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ